ไม่มีวันใดที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต ถูกลิขิตไว้ ร้อนไม่นานก็ฝนลำบากลำบนอดทนอีกสักนิดแล้วค่อยคิดจะก้าวต่อไปหนทางยาวไกล ต้องมีจุดหมาย ไม่เคยแค่ไม่สนว่าคนเขาจะมองหรือโดนเหยียดหยามก็ตามแต่ใจเขา ร้องไห้ไม่นานก็ลุกขึ้นมาได้เหมือนเก่าทำอย่างเดิมตัวเรามันมีเท่านี้ ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้
ทุกวันนี้ กับชีวิตในเมืองใหญ่ที่ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อแสวงหาโอกาสและการใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นในการมีชีวิตที่ดีในสังคม กับค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่อย่างหนึ่งที่ยังอยู่คู่คนไทยเสมอ ก็คืออาหารริมทาง ที่ทั้งอร่อยอิ่มท้อง และช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้อย่างดี อาหารริมทางไม่มีเพียงแค่รสชาติที่โดนใจเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้คน ความตั้งใจของแม่ค้าพ่อค้าที่ตื่นแต่เช้า เพื่อปรุงความอร่อยให้เราได้กินกัน ในราคาย่อมเยา วันนี้เราจะพาผู้ชมไปสัมผัสเสน่ห์ของอาหารริมทาง ที่ทั้งอิ่มอร่อย อบอุ่น และประหยัด ไปพร้อมกันครับ วันนี้เราอยู่ที่ซอยพญามนทาก ย่านบางบอน กับร้านข้าวแกงร้านหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อภูวนายเที่ยงแท้นะครับชื่อเล่นชื่อพี่แจ็คนะครับเป็นเจ้าของร้านเป็นข้าวราดแกงครับพี่ยี่สิบห้าบาทพี่ก็ก็ยังเยอะเหมือนเดิมข้าวก็เติมฟรีครับพี่ก็แกงก็ถ้าข้าวเยอะข้าวแกงก็ราดเยอะอะครับพี่
อ๋อผมชื่อนุกูลพิกุลทองนะ ชื่อเล่นชื่อนุ้ย ครับผม
พี่นุ้ยพักอยู่แถวนี้ป่ะ
อยู่แถวเนี้ยอยู่เทียนทะเลสิบหกนี่แหละ
อ๋อมาทานร้านนี้บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยถ้าผ่านมาก็กินแหละ ถ้าลูกชายปิดเทอมก็เนี่ยสองกล่องให้เขาซื้อไปฝากเขา
อ๋อ อ๋อก็ซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ
ครับ
แล้วปกติคือชื่นชอบอะไรฮะร้านนี้
ทุกอย่างเจออะไรกินแต่ส่วนมากแกงเกิงก็อร่อย
อื ม คือใน
มันก็ยัง
ในเรื่องของรสชาตินี่คือโอเคเลย
โอเคครับ ใช้ได้ครับ
แล้วในเรื่องของราคาเป็นไงบ้างครับป๋า
ราคาประหยัดมาก ถูกด้วย
ใช่ไหมครับ ครับมันมันเข้ากับสถานการณ์ทุกวันนี้เนาะเพราะผมดูจากอ่าทั่วๆไปก็จะเป็นคนที่วิ่งวิ่งงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแวะมาทานบ่อย
ใช่ครับ ครับ อาวิ่งงาน ครับ
ป๋าก็เลยชอบด้วยอร่อยด้วยแล้วก็ราคาก็ถูกเป็นลูกค้าประจำมานานยังครับป๋า
อะฮะ ก็นานแล้ว
อ๋อหลายปีแล้ว นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์อาหารริมทางอย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
ป๋าชอบเลย
ชอบเลย <chuckles> ประหยัดราคาถูก เยอะ
จริง จริง ๆ ขายมา แปด ปีแล้วนะครับพี่ แต่ว่าตอนนั้นมันเป็น มันเป็นร้านกะเพราข้าวบึ้ม จะเป็นอาหารตามสั่งด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ยพี่ คือมันก็จะปริ ปริมาณเยอะ ๆ อย่างงี้เหมือนกันน่ะพี่ แต่ว่าอาหารตามสั่งราคามันจะสูงพี่ แล้วช่วง ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ต่างคนต่างจะแย่กันทั้งหมดอะพี่ ก็เลยคิด คิดกับแฟนว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงวะ เราก็ข้อ ข้อแรกเลยคือเราช่วยตัวเองด้วย ให้ตัวเองได้ ได้ ได้มีอาชีพ ต่อไป อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเรามาทำข้าวกล่อง กล่องละ ยี่สิบ บาทดีไหม เพื่อคนที่เขาโดนกักตัว เขาไม่มีรายได้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ มีตังค์ซื้อกิน สี่ คน แปดสิบ บาท อะไรประมาณเนี้ยพี่ ค่อนข้างดีนะครับพี่ คือถามว่าได้กำไรไหมตรงนั้น มันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่ามันจะได้กำไรอะไรมากมาย บางอย่าง กับข้าวบางอย่างค่อนข้างจะไม่ได้กำไรด้วยซ้ำครับพี่ แต่ว่าช่วงนั้นนะเราก็ต้องทำแล้วล่ะพี่ เพราะว่าคนก็ลำบากเยอะ เราก็ลำบาก เราก็ต้อง ต้อง ต้อง ต้องช่วย ๆ กันไปอะพี่ เพราะว่า อืม เวลานั้นมันไม่มี คือคนที่ไม่มี ก็คือเขาก็ไม่มีจริง ๆ อะ คือมัน มัน มัน มันเป็นอะไรที่สุด ๆ อะ คือทำข้าว ยี่สิบ บาท อย่างน้อย ๆ เนี่ย อย่างน้อย ๆ เนี่ยเราได้ช่วยคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ ไม่น้อยก็มาก ไม่มากก็น้อย อะไรประมาณนั้นน่ะพี่ ได้มีข้าวกินอิ่ม ได้มีแรงไปสู้ต่อ ได้มีสมองไปคิดทำมาหากินกันต่อ อะไรประมาณเนี้ย
ชื่อคำแรงครับคำแรง
อ๋อพี่ทำงานที่ไหนครับเนี่ย
ขับแท็กซี่ครับ
อ๋อแล้วพี่มาทานร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับบ่อย
เหรอชอบอะไรในร้านนี้ครับ
ชอบทุกอย่างครับ
เหรอ
มีแกงเผ็ดแกงอาหารใต้
อ๋อพี่เป็นคนใต้เปล่าครับ
คนอีสาน
อ๋อจังหวัดอะไรพี่
บุรีรัมย์
อ๋อเป็นคนบุรีรัมย์เนาะก็มากินที่นี่บ่อย
ครับ ครับผม
หนึ่งเรื่องราคาให้เยอะแล้วก็รสชาติก็ถูกปากวันนี้สั่งกลับบ้านเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ได้เมนูอะไรครับพี่ยกขึ้นมาโชว์หน่อย
ครับ
อ่าวันนี้เมนูอะไรพี่สั่งอะไร
เป็นผัดขิงครับ
อ๋อ
ผัดขิง
โอเคโอเค
มันคือการแบ่งปันน่ะพี่ มัน มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องขายแล้วเราจะต้องรวย เราจะต้องได้กำไร อะไรประมาณนั้นน่ะ คือถ้าเรารวยไม่รู้ว่าจะได้แป่ง แบ่งปันกันไหม ไม่รู้ว่าจะได้แบ่งปันกันเมื่อไหร่อะพี่ ก็เลย เอา ทำไปเลย ไม่เป็นไรหรอก เราไม่จนหรอก คือจริง ๆ ค้าขายก็ ก็ทำมา ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ตั้งแต่จำความได้เลย ก็ ก็มีอาชีพค้าขายมาตลอดเลย ต้องช่วยพ่อช่วยแม่ค้าขายมาตลอดเลยนะ
ก็คืออยู่ในแวดวงอาหารนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ แวดวงขายอาหาร ขายข้าว ขายอะไรอย่างงี้ครับพี่ คือจริง ๆ อะนะ คือเราก็คนจนอะพี่ เราก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กอะนะ คือเราก็ไม่ ค่อน ค่อนข้างจะไม่ค่อยมี มีทุนทรัพย์มากมายอะไรมากมาย ทุกวันนี้ที่มาทำเนี่ยเราก็ไม่ได้รวยพี่ แต่ว่าคือถ้าเราได้ทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข เรารู้สึกสบายใจ ถึงมันจะไม่รวย แต่เราก็ไม่ได้ลำบากอะพี่ มันก็ไม่ลำบากนะ เออ สัญลักษณ์ธงฟ้าเนี่ย ก็คือมันเป็นอาหารราคาประหยัดนะพี่
ครับ
คนกินก็อยู่ได้ คนขายก็พอ พอที่จะประคองเป็นอย่างงี้ไปได้เรื่อย ๆ อะพี่
ก็คือเขามาดูจนเขาให้ป้ายนี้ได้มาติดที่ร้านเลย
ใช่พี่
แล้วในด้านความสะอาดความเรียบร้อยเนี่ยก็มีกรมอนามัย
ก็มีกรมอนามัยมาแล้วครับพี่
อ่าเขาให้ทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
เขาก็ให้ อ่า ทำพวกการล้างจาน การอุปกรณ์พวกหุงข้าว พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันถูกลักษณะอนามัย อย่างเงี้ย เราก็ได้ปรับปรุงไปเรียบร้อยแล้วครับพี่ ก็ได้ทำตามที่ ตาม ตาม ตามกฎเกณฑ์ให้มันถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับพี่
ซึ่งมันก็ทำให้ อ่า ลูกค้าที่มากินก็สบายใจได้ถึงความสะอาดมาตรฐาน
ใช่เขาก็มั่นใจได้ครับพี่เรื่องความสะอาดมาตรฐาน
อืม
ลูกค้าตอบรับอย่างงี้ก็ดีใจนะ แต่ อ่า อร่อยคุ้มเนี่ย จริง ๆ เราก็ไม่ได้หวังว่าเราจะได้การตอบรับที่ ที่มัน มันดีขนาดนี้นะพูดถึง แต่ว่าลูกค้าเขากินแล้วเขาก็ชอบอะ ข้อที่ หนึ่ง คือเขาบอกว่ามัน ราคามันจับต้องได้ดี แล้วก็ อ่า ค่อนข้างประหยัด อ่า แล้วก็รสชาติก็โอเค แล้วข้าวของเครื่องใช้ที่เรามาใช้ วัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แฟนผมจะเป็นคนไปเลือกเอง ไปเลือกซื้อเองกับมือ
เพื่อให้ได้ของคุณภาพ
ก็ ใช่ครับเลือกของคุณภาพกับมือครับผม มันก็เลยได้ของที่คุณภาพค่อนข้างดี ลูกค้าพอเขากินของที่มันราคาถูกแล้วคุณภาพค่อนข้างจะดี อย่างเงี้ย เขาก็ ก็ชอบ เขาก็ติดใจ รสชาติมันก็โอเค พอดี พอดีแฟนเป็นคนใต้ด้วย เขาก็จะทำอาหารค่อนข้างรสจัด
ซึ่ง ซึ่งก็เจ๊เป็นคนปรุงอาหารเองทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงยังไงบ้างครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ตี ห้า ตี ห้าครึ่ง ก็เริ่ม เริ่มมีอาหารขึ้น ขึ้นถาดแล้วครับพี่ แล้วก็ยาวไปยันบ่าย สามโมงเย็นครับพี่
เห็นมีบางวันนี่มีกิจกรรมในการแจกข้าวฟรีข้าวกล่องด้วย อันนี้ยังไงบ้างครับ
ก็มีนะครับพี่ส่วนมากลูกค้าเขาเข้าใจอะพี่ลูกค้าบางคนที่เขาพอจะมีเงินอย่างเงี้ย ลูกค้าบางคนที่เขา อ่าชอบทำบุญอะไรประมาณเนี้ยครับพี่เขาก็จะมาให้เราแจกข้าวสั่งข้าวเราไปแจกก็มีให้เรามาให้เราแจกให้กับคน หน้าร้านเลยก็มีครับผม
อืม เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พบเห็นได้บ่อยๆในร้านนี้เนาะ
ใช่ครับพี่
เอาละครับคุณผู้ชม ก็ได้รับชมบรรยากาศของร้านพี่แจ็คร้านข้าวแกง ยี่สิบห้า บาทกันไปแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะมาลิ้มลองความอร่อยที่ร้านก็มากันได้เลยนะครับ ที่ซอยพญามนธาตุนะครับ ซึ่งร้านอาหารที่นี่ก็เปิดทุกวันนะครับ ก็ต้องขอบอกนะครับว่าเสน่ห์และจุดขายของที่ร้าน เป็นร้านที่สะอาดอร่อย ราคาถูกนั่นเองครับ หรือมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นร้านที่เป็นขวัญใจพี่ๆไรเดอร์แท็กซี่ และก็ขนส่งค่ายต่างๆนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้ชมร้านอาหาร อ่าคุณแจ็คนะฮะร้านข้าวแกงไปแล้วนะครับ ทางรายการก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มารับฟังนะฮะการสัมภาษณ์พิเศษนะฮะนั่นก็คือลุงอ้วนนะฮะจากรายการลุงอ้วนกินกระเที่ยวนั่นเองนะครับลุงอ้วนก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ อ่ามีชื่อเสียงมาตั้งแต่ยุคอ่าพันทิปแล้วนะครับลุงอ้วนก็ยังทำรายการรีวิวอาหารอยู่ แล้วเรามาฟังกันนะครับว่าลุงอ้วนมีความคิดเห็นยังไงกับเสน่ห์อาหารริมทางกันครับ อ่าครับผมก็มันเป็นรายการอ่า ชีวิตริมทางเท้าครับเกี่ยวกับอาหารริมทางเท้าเนี่ยแหละมันมันทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะถามถึงคนที่เขาทำรายการที่เกี่ยวกับการชิมอาหารริมทาง ริมทางเท้าอย่างเงี้ยลุงอ้วนอ่ะเป็นเป็นอะไรที่โดดเด่นมากในเรื่องการไปรีวิวอาหารริมทางแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยอยากให้ลุงอ้วนแนะนำหน่อยว่าเริ่มเริ่มเริ่มเป็นนักรีวิวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับลุงอ้วนครับ
อ๋ออ๋อ ไอ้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 อยากให้เขาเริ่มเลยคือทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วฮะแต่สมัยพันทิพย์ด้วยนะ
อ๋อก็ทำมาเรื่อยใช่ไหมครับลุงอ้วนครับ
อ่า นะสมัยพันทิพย์แล้วฮะยี่น่าจะถึงยี่ห้าละยี่สิบห้าปี
อืมวิธีการที่ลุงอ้วนไปไปเสาะหาร้านพวกนี้เป็นลุงอ้วนไป ทำจากอะไรอ่ะเออไป insert จากข้อมูลตรงไหนอะครับ
มันไม่ไม่ได้เสาะฮะคือมันเป็นชีวิตปกติที่ที่เราโตมาเราก็เห็นเราก็ผ่านมาแล้วก็ไปกินแล้วเราค่อนข้างพิถีพิถันเลือกกินนะฮะ
อ๋อ
เลือกกินดูลักษณะร้านที่กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบกินอะไรแบบไหน แล้วก็สังเกตบางทีขับรถไปเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย ผ่านไปแป๊บเดียวเอ้ยทำไมร้านนี้รถจอดเยอะจังอะไรคนกินเยอะกันคนมุงอะไรเงี้ยสมัยก่อนจะดูได้จากแค่ตรงพวกนี้เท่านั้นเอง
อ๋อก็จะเป็นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ทำให้เลือกเข้าไปถ่ายหรือว่าทำร้านนั้นด้วยใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่า
ก็คือเราดูจากคนเยอะแล้วก็ดู จริงๆผมชอบนะมันเป็นรายการที่ที่มันเล่าแบบตรงไปตรงมาเหมือนคนที่เคยไปกินมาแล้วอ่ะ
คือ
ฉันเออ
คือการถ่ายการถ่ายก็คือไม่ได้แบบไปกินครั้งแรกก็ถ่ายเลยไม่ใช่นะคือ คือเราจะกินประจำแหมอายุผมขนาดนี้ผมกินมาเยอะเยอะมาก
อืมใช่ไหมครับ
กินเสร็จแล้วพอพอเสร็จแล้วข้อมูลหลังๆเริ่มมาว่าเข้าไปในหัวไปร้านนู้นไปร้านนี้ตรงนี้ยังอยู่ไหมก็ไปดู
อ๋อ
ไปดูก็ไปสืบเสาะไปดูก็รู้ว่าความเป็นมาร้านนี้แต่ก่อนเคยขายตรงนี้เลิกมาลูกขายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็กินไปเรื่อยเปื่อยประมาณอย่างนั้นเออ
กินตั้งจนเปลี่ยนรุ่นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นลูกมาอะไรอย่างนี้แล้วเราเคยกิน
เออก็รู้จักกันหมดฮะ
อ๋อมันเลยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผมชอบนะรายการลุงอ้วนผมชอบมากเลย
อืม ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่อยากจะถามลุงอ้วนหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับอ่าอาหารริมทางครับสำหรับลุงอ้วนเนี่ยรู้สึก เออมันมีจุดเด่นหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับในความเป็นอาหารริมทางที่เราซื้อกินได้ง่ายๆแบบนี้
คือ คืออาหารริมทางมันเป็นวิถีชีวิตของบ้านเราอยู่แล้วอ่ะ คือที่เมืองนอกต่างประเทศเขาไม่มีแบบนี้แต่บ้านเราเนี่ย มันเกิดมาก็มีแล้วหน้าบ้านเราเพราะเผลอพอสมัยก่อนอยู่ ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหน เอ่อออกจากบ้านมันก็อาเจกยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทาง ขายลูกชิ้นปิ้งข้างทางมันเริ่มมันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับมันมันมันก็คือว่าผมว่ามันเป็นวิถีชีวิตของของคนไทยมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะเอ่อการการกินข้างทางริมทางพวกเนี้ยฮะ
อืม ครับมันเหมือนกับว่าเป็นวิถีชีวิตไปแล้วเพราะว่าเราเกิดมาเราก็เจออย่างนี้ก็จริงนะลุงอ้วนนะ
เออ คือคือบ้านเรามันเป็นอย่างนี้บ้านเราเกิดมาโซบ้านคุณอะคุณออกมาเนี่ย แค่คุณเลยสามเก้าสี่เก้าปากซอยคุณก็มีคนขายน้ำ มีรถเข็นวางขายส้มตำขายหมูอะไรเยอะแยะไปหมดแหละ
อ
ริมถนนืที่ที่คุณเห็นเนี่ยฮะ
ม
เยอะมากมันมันเป็นเรื่องที่อื่นไม่มีแบบบ้านเราฮะ
ครับแล้วอย่างจุดเด่นของอาหารริมทางเนี่ย ลุงอ้วนเทียบกับอ่าอย่างประเทศอื่นๆนี้ ของเรามีเสน่ห์ตรงไหนบ้างครับลุงอ้วนครับ
ของเรามันมีความหลากหลาย หลากหลายอย่างเช่นสมมติเราไปไต้หวันเนี่ยโอเค เต็มที่เดินเนี่ยห้าร้อยเมตรเนี่ยอาหารมีก็ไม่เกินห้าอย่างที่มันเหมือนกันหมด
อืมครับ
อืมแต่บ้านเราบางทีแค่ร้อยเมตรเนี่ยขายกันยี่สิบอย่างแล้ว เพราะบ้านเรามันมีพฤติกรรมที่ว่าเฮ้ย ขายเหมือนเหมือนกันจะไม่มีมาขาย แต่ที่เมืองนอกมันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้นี่ขายดีไอ้นี่ขายดีก็คือขายเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่า เออละอร่อยไม่อร่อย แต่บ้านเราอะคุณสังเกตสมมติว่าถ้าไปเดินถนนหรือเดินตรงนี้ซอยเนี่ยสมมติว่าไอ้ไอ้เจ้าที่ขายอย่างนี้อยู่เนี่ย
อืม
เราเดินไปทั้งซอยเลยเนี่ยแทบจะไม่มีขายซ้ำเลยมันก็เอาอย่างอื่นมาขาย
อืม
นะฮะ
มันก็จะแล้วมันมันเป็นย่านๆไปไหมครับลุงอ้วนครับพย่านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ อ๋อไม่อะไม่มันมันค้าข้าวผสมผสานฮะ
อืม
บ้านเรามันไม่มีว่าเอ้ยย่านนี้ถนนนี้ขายอย่างนี้ทั้งถนนเลยไม่มีฮะผม
อ๋อมันก็จะผสมกันไป
ไม่ไม่มีแบบนั้น
ร้านเล็กร้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าผสมผสานกันไปครับ อ่า
อ๋ออ่าอ่าอาหารริมทางเนี่ยกับสังคมไทยเนี่ยมุมมองลุงอ้วนมองว่าอาหารริมทางเนี่ยมัน มันมันสามารถที่จะ อ่าสร้างภาพลักษณ์อะไรให้กับประเทศไทยได้บ้างครับ ในความเป็นอาหารเนี่ย
มันเป็นเอกลักษณ์เลยฮะมันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งตอนนี้อาหารริมทางมันก็เข้าไปอยู่ในห้างกันเยอะแยะแหละมันก็ดูดูเหมือนกับเป็นการแบบอัปเกรดขึ้นไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าความเป็นหลักริมทางมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เพียงแต่ว่าบางทีริมทางตรงนี้ขายดีและไอ้ห้างนู้นเห็นว่าตรงนี้ขายริมทางดีก็ขอเข้าไปขายในฟู้ดคอร์ทในห้างเรียกไปขายในห้างอะไรเงี้ย มันก็เป็นที่เดียวกันแล้วเดี๋ยวนี้พอในห้างเริ่ม
อ๋อ
บางแห่งบางที่เขามีการแบบจัดระเบียบมันก็ ค่อยๆหดหายเข้าไปย้ายเข้าไปอยู่ในตึกแถวอยู่ในตลาดอะไรอย่างนี้ค่อยๆก็คิดว่าสักวันหนึ่งก็คงสาบสูญไปจากจากริมทางพวกเนี้ยจากที่เราเคยเห็นเพราะเพราะการจัดระเบียบของของบ้านเรานะฮะ
อืมครับแล้วแล้วลุงอ้วนมองยังไงครับอยากให้มีการอนุรักษ์ไว้อย่างนี้ตามริมทางหรืออยากให้ให้ภาพมันเป็นยังไงต่อไปครับสำหรับอนาคตของอ่าอาหารริมทางอย่างนี้ครับ
คือผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่ก็คือเป็นจุดๆไปก็ทางตอนนี้อย่างทางทาง ทางไอ้เทศกิจเขาก็มีจุดผ่อนผันให้อยู่แล้วเนี่ยอย่างสมมติโอเค ย่านนี้มันเป็นย่านชุมชนนะอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับสำหรับชุมชนเขาก็ให้จากถนนหัวถนนนี้ถึงเส้นนี้ไอ้จุดนี้วางได้อะไรไปตรงนี้ไม่ให้วางเขาก็เขาก็ผ่อนผันกันอยู่แล้วครับตอนนี้ใช่ไหมฮะ แต่ละที่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะวางได้ทุกที่เขามีเขตผ่อนผันไงซึ่งพอเขตผ่อนผันเนี่ยผมคิดว่าสักวันเขาก็คงค่อยๆละลายหายไปอ่ะหรือค่อยๆจัดระเบียบเข้าไปทีละนิดทีละนิดมันก็หมดไป
อืมใช่
หมดไปก็เข้าไปอยู่ในตึกแถวเข้าไปอยู่ในศูนย์อาหารอะไรมากกว่าครับ
อืม <coughs>
ก็ก็คือผมบอกแล้วคือมันมันเป็นเสน่ห์ไง คือคืออย่างคนเราเนี่ยบางทีบางทีนะฮะ
ครับ
เออมันมันมันขายริมทางเนี่ยค่าใช้จ่ายคอสการใช้จ่ายมันก็ถูกลงไง ถ้าเข้าห้าง มันดูดีแต่ว่ามันแพงแพงทุกอย่างก็ขึ้นราคาตามก็ไปหมด
อืม
อย่างถ้าขายริมทางเนี่ย ถ้าหากว่าทาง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 การจะจัดระเบียบให้มีความเรียบร้อยไม่มักง่ายไม่อะไรผมคิดว่าก็น่าทำได้นะ
อื
ให้เป็นระเบียบให้ให้ให้เรียบร้อยไม่เทไม่รกไม่สกปรกทำความสะอาดกันไปอ่ะมันก็เป็นเสน่ห์ริมทางแบบบ้านเรา
ม
นะฮะ
อืมครับผม ครับคือมีเรื่องราวหรือประสบการณ์ที่เกี่ยวกับอาหารที่ลุงอ้วนเล่าเพิ่มเติมไหมครับอยากจะเล่าไหมมี อ่าอะไรที่แบบเอออยากเห็นวงการอาหาร ของทางไทยเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางไหนบ้างครับ
คือควรจะทางการเนี่ยผ่อนผัน อย่างว่าบางทีเนี่ยผมผมเคยเข้าไปคุยเข้าไปขึ้นท้องในของของอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้จะจะมีซอฟต์พาวเวอร์ต้องมีอาหารดังๆเชฟใหญ่ๆจะต้องไป โรดแมพทั่วโลกนู่นนั่นนี่นี่ไปอย่างเงี้ยนะแต่กลับกันเนี่ย บ้านเราเนี่ยมีเยาวราช
ครับ
บ้านเรามีบรรทัดทองบ้านเรามีทรงวาด
ครับ
คนพวกนี้จะเข้ามาเพื่อดูเสน่ห์ของแท้จริงแล้วเยอะๆแล้วก็ไปบอกต่อ แต่ทางการกลับไม่สนับสนุนเลยอย่างเช่นจุฬาเนี่ย บรรทัดทองเอาบรรทัดทองมาทำนะฮะ
ครับ
ทำเสร็จแล้วแล้วแล้วเสร็จแล้วยังไงอ่ะ คือคุณก็จะบังคับให้เขาเข้าไปอยู่ในห้องแถวทั้งหมดเลยของจุฬา
ครับ
แต่ที่เออเขาจะว่าเอาเป็นเสน่ห์จัดระเบียบให้ขายฟุตบาทได้
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมันก็เดินหลงเหลงต้องเข้าไปในร้านแล้วพอเข้าไปร้านในการกินพฤติกรรมของมนุษย์อ่ะ
ครับ
เข้าร้านหนึ่งร้านจะหมดแล้วมันจะไปต่อร้านสองร้านสามมันไม่มีแล้ว เออแต่ถ้าเป็นฟุตบาทเป็นอาหารสตรีทฟู้ดคุณเดินซื้อลูกชิ้นร้านนี้คุณเดินไปอีกร้านซื้อหมูปิ้งคุณเดินไปอีกร้านสามารถกินไปได้เรื่อยๆมันก็เป็นเสน่ห์ที่มีความสนุกสนานอะไรอย่างนี้กันไป
อืม
จากแล้วก็การที่บางทีนั่งกินในตึกแถวในห้องแอร์อะไรเงี้ย เออทั่วโลกมันเป็นอย่างนี้หมดแต่บ้านเราเนี่ยนั่งที่ฟุตบาทไง
ครับ
ใช่ไหมพอนั่งฟุตบาทกินมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งผมผมคิดว่าอย่างนั้นคือควรจะมาจัดระเบียบ
ครับ
เออเช่นจะกั้นรถปิดถนนหรืออะไรเป็นซอยๆก็ว่ากันไป อย่างสิงคโปร์เนี่ย
อืม
มันมีสเต๊ะขับถนนสองร้อยเมตรมีร้านหมูสเต๊ะอยู่เจ็ดร้านอย่างเงี้ย
ครับ
พอหกโมงเย็นปุ๊บเขาปิดถนนทิ้งเลย เอาโต๊ะตั้งพรึดไปหมดควันขโมงโฉงเฉงคนทั่วโลกก็ได้ยินคำว่าสเต๊ะขับเอาไปกินกันทั้งที่มันก็ไม่ได้อร่อยอะไรมากมายมันก็เป็นเสน่ห์ที่ไปถ่ายรูปไปฮือฮาไป
อืม
เช็คอินไปอะไรของเขาอย่างเงี้ย แต่พอผมเห็นบรรทัดทองว่าเราเนี่ย
ก็ ครับ
เออพอพอไปเดินเทศกิจมาเดินมาไล่ไม่ให้เขาตั้งไม่นู่นไม่นี่อะไรเงี้ย เออ
อื
ทำไมล่ะทำไมต้องไปไล่ทำแต่ที่ว่าจะด้านแล้วแม้กระทั่งอย่างสมมติวันจันทร์
ม ครับ
คนทั่วโลกเนี่ยถ้ามาเมืองไทยก็นึกถึงไชน่าทาวน์ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วทำไมคุณต้องเฮ้ยต้องหยุดวันจันทร์ทำความสะอาด โอ้โห ผมมาจากอเมริกา ผมมาจากยุโรป ผมมีเวลาวันเดียวสองวัน ผมมาเยาวราชตุ้ม ผมอยากจะเห็นเสน่ห์เสือกตรงกับวันจันทร์อีกไม่ได้เห็นอะไรเลย
อืม
อ่ะคุณนึกนึกภาพออกไหมเพราะผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นผมเห็นปุ๊บ
ใช่ครับลุงอ้วน
พ่อค้าแม่ค้าไปยืนเกาะอกอยู่หน้าร้านหน้าข้างนอกวางขายไม่ได้
ครับ
รถเข็นไม่มีทุกอย่างเรียบสะอาดเรียบเลย คุณจะทำความสะอาดคุณก็ไปทำตอนตีสองตีหนึ่งอะไรนั้นก็ได้จะถึงสว่างก็ไม่มีใครว่า เพราะว่าแล้วคุณจะมาบอกว่าต้องหยุดวันหนึ่ง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเคลียร์ทำความสะอาดอะไรผมว่ามันมันมัน มันไม่ใช่เหตุผลที่ดี
ครับ
อันนี้อันนี้นึกภาพออกไหมสมมติคุณเนี่ยเฮ้ยฉันมีมาเวลาวันเดียวบังเอิญตรงกับวันจันทร์ฉันต้องการมาดูเสน่ห์ของความเป็นไชน่าทาวน์
ครับ
แต่พอมาถึงแล้วไม่ไม่มีอะไรเลยคุณไปดูที่วันนั้นน่ะโอเคอาจจะคนสักสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อืมวันจันทร์ ครับ
เดินกันแบบหลงเหลงแห้งแล้งก็เป็นแค่ร้านอาหารในห้อง
อืม
แต่จะไม่ได้เห็นฟุตบาทที่ขายของใดๆทั้งสิ้น
อ
ผมยังมืองแล้วผมยังสงสารเขาเลยพวกคนต่างชาติไปเดินมาเป็นครอบครัวแล้วก็เดินเหมือนก็เดินเล่นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ม อืมจริงๆจริงๆลุงอ้วนก็ก็ยังอยากให้ทางอ่ารัฐบาลหรือว่าทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยสนับสนุน
ใช่ไหมฮะ ใช่มาดูแลจริงจังเพราะตอนนี้เอาให้แค่เขตให้แค่เขตดูเนี่ยคือภาพพจน์ของพวกเขตเทศกิจมันเสียหายไปหมดแล้วอ่ะ
อืม ครับ
นึกนึกออกไหมมันเสียหายไปหมดแล้วล่ะ
ครับ
แม่ไปบังคับไม่ให้
อืม
กลัวไอ้ เสาไฟฟ้ามันจะเสาไฟฟ้าป้ายมันจะสกปรก บางวันเอาผ้ามาเช็ดมาทุก โอ้ย พวกถนนหนทางคุณจัดให้เขาเป็นระเบียบเที่ยงคืนเอาเลิกนะตีหนึ่งเลิกนะล้างกันสิ
อืม
ก็ทำไปสิใช่ไหมล่ะ
อืมครับแล้วก็แค่เลือกเวลาให้มัน
เออผมผมเออ ใช
เหมาะสมไม่ใช่ว่าไปหยุดทั้งวันอืม
่ เออ ไม่ไม่ไม่อยู่หมายถึงหยุดบางวันแต่หยุดวันจันทร์อย่างเงี้ย
คือ ครับ
มันไม่ใช่ไม่ใช่หรอกแล้วคนเราปากท้องมันก็ไม่ได้วันจันทร์เขาไม่กินข้าว
อืมใช่ครับ
มันมันหลายอย่างอ่ะคือเห็นว่าผมหงุดหงิดคนไปในฟาร์มพวกนี้แล้วเรื่องอย่างจะส่งเสริมก็ไม่ส่งเสริมจริงๆอย่างเยาวราชอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนะอย่างเยาวราชเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันเมืองร้อนผมเคยคุยว่าผมเคยคุยกับรองผอแล้วเขาก็ไม่สนใจคือ คืออย่างสิงคโปร์เนี่ยคุณลงไปเดินไชน่าทาวน์สตรีทฟู้ดของเขาอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะมีพัดลมตัวใหญ่ๆพัดลมแบบโรงงานเลยนะ มาตั้งตั้งข้างๆถนนแล้วเขาตั้งแบบถาวรด้วยนะในในสตรีทฟู้ดเส้นนั้นนะไชน่าทาวน์นะ
ครับ อืม ครับ
ทุกห้าสิบเมตรแล้วเขาก็เปิดฟู ลมแม่ง flow ไปทั้งถนนเลยเดินแล้วไม่ร้อนอ่ะ
เย็นโปร่งสบายอืมครับ
เออมันคือไม่ถึงกับเย็นแต่ไม่ร้อนเนี่ยคุณนึกออกว่า
อืมครับช่วยระบายอากาศ
แล้วผมถามถามว่าเยาวราชทำไมไม่ทำ ไม่ผมคุยกับรองรองพวกอะไรเลยนะ
ครับ
รองเขตเลยนะ เราไม่มีงบลุงอย่างไรบอกผมก็เลยบอกโถเอ้ย
<chuckles>
คุณไปบอกสปอนเซอร์ใหญ่ๆที่สิงห์หรือช้างเนี่ยคำเดียวเนี่ยแม่งรีบเอามาตั้งให้คุณเลย
อืมครับ
เออตั้งมันตั้งถาวรไม่ได้เอ้าระดับนั้นคุณเอารถกระป๋อนึกออกไหม
ครับ
คุณคุณเข้าใจรถกระป๋อรถจีนคันละสองเออแล้วเอาไอ้พัดลมใส่รถกระป๋อสักสิบคันยี่สิบคันก็ได้
อานึกครับ ครับ
พอหกโมงเย็นคุณก็มาจอดตึ้งตึ้งตึ้งสีสันให้เป็นระเบียบแล้วก็ใครใครเอาเจ้าของพัดลมก็ให้มันติดป้ายสปอนเซอร์ไป
อืม
แรกแล้วเป่าตั้งแต่แยกแยกเฉลิมบุรียันแยกราชวงศ์เลยสองข้างอ่ะ
อืม
คุณคุณคิดว่ามันเป็นระเบียบดีกว่าไหม
น่าจะดีครับครับ
แล้วพอถึงเวลา ห้าทุ่มสี่ทุ่มก็ขับไปจอดที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วเก็บหกโมงเย็นก็มาตั้งเสียบไฟหน่อยให้มันให้มันลมมันตีไปทั้งถนนเลยอ่ะ
อื
ไม่ใช่มันเดินแม่งเหงื่อแตกพลักพลักพลักอยู่ตรงนั้นแหละ
ม ครับ อืม
เนี่ยไอเดียนี่ผมผมผมพูดหลายที่นะเขาเขาไม่มีงบผมบอกเฮ้ยไอ้เขาไม่มีไม่มีงบเหรอคุณไปบอกช้างสักคำบอกสิงห์สักคำเนี่ยแม่งขี้ค้านสองข้างถนนมันรีบเอามาจอดให้คุณเลย
อืม ครับ
อืม
<chuckles>
อืม
โอ้โฮ เป็นเป็น
เอาเนี่ย
เป็น เป็นประโยชน์นะลุง ลุงอ้วนครับ ผมว่ามันเป็นวิธีคิดที่ดีมากเลยอะ
ก็ถูก
เออ
ถูกแต่มันไม่มีคนทำ
ไม่มีคนรับไม้ต่อที่จะไปทำ
ผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
เออแล้วทุกคนมันบ้านเรามันอากาศแล้วคุณดูสิงคโปร์ไปในคักครีเลยโอ้ทำไมหญิงเย็นมามองขึ้นไปข้างบนที่มันเป็นเป็นรูปเห็ด
ครับ
โอ้แม่งปล่อยแอร์มาจากข้างบนเลยเย็นเดินคือมันไม่ถึงขนาดฉ่ำอ่ะ
ครับ
อากาศสบายๆมันเป็นเป่าลมเย็นมาจากตาดจากจากจากรูปทรงของเห็ดที่เขา
มันมันเหมือนการสร้างบรรยากาศให้น่าเดินมากขึ้นให้น่า
ดอกเห็ดอ่ะ เออ ไม่แล้วมันลมเออ
ครับ
แต่นึกถึงบ้านเราแม่งเดินเดินเดินร้อนเราคนไทยยังร้อนแทบตายห่าแล้วฝรั่งคนหนาวมาเดินแล้วมันไม่ร้อนเหรอ
<chuckles> ครับ
ชอบถ้าลมเย็นอารมณ์เย็นเย็นคุณก็เดินเรื่อยๆคนก็ชอบมารถไม่ติดโอเคอย่างเยาวราชครับปิดถนนให้อะไรให้อย่างเงี้ยแต่ว่าทุกทุกอย่างมันก็นั่นไปหมด
อืม
เวลาที่สมัยบรรทัดทองตายผมเล่าฟังสาวกันหลายคนไปก็คือดื่มมันจะมีเป็นแค่กระจุกเดียวแล้วเทศกิจก็จะมาเขี่ยมาไล่จะไม่ให้ตั้งโต๊ะริมฟุตบาทเลย
ครับ
เออถนนนู่นนั่นนี่ก็คือคือจะต้องรถจะต้องติดที่จอดจะไม่ให้แน่นคนจะเดินช่วงเวลาพีคๆคนเดินเยอะๆก็เดินจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันไม่รองรับอะแต่พอเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวไม่ไปเดินก็มาร้องโหดกลัวละลายชาตายสิครับ
ครับ อืม ครับ
เออยิ่งจุฬานะเจ้าของสถานที่ผมเห็นพวกผู้ประกอบการสมาคมไปร้องจุฬาให้จุฬาช่วยอะไรอย่างจุฬาไม่เหลียวแลเลย
อืม ครับ
นั่นแหละ
อ๋อก็เป็นประสบการณ์ที่ลุงอ้วนเจอมาแล้วก็หาแนะนำวิธีที่จะแก้ไข
อ่า นี่อยากอยากอยากจะฝากเลย
ครับ
อ่าเรื่องเยาวราชผมอยากฝากไม่เคยแต่ผมไม่สามอาจจะเสียงเดียวไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่ว่าก็พูดไปหลายทีแล้วเขาก็บอกไม่มีงบเพราะเพราะพอดีมาคุยกับผู้ใหญ่เออฟังแล้วก็ดีนะเหมือนคุณพูดนี่แหละมันก็ดีอ่ะแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม ครับ ครับ อืมครับลุงอ้วนครับ
นะ นะฮะ
ยังไงก็ต้องต้องขอบคุณลุงอ้วนมากๆครับที่ที่มาให้ความรู้แล้วก็แนะนำอะไรหลายๆอย่างนะฮะรวมทั้งการที่แนะนำเรื่องที่จะต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องสตรีทฟู้ดเนาะ นะฮะก็ก็คงจะรบกวนเวลาลุงอ้วนแค่นี้นะฮะแล้วก็กราบขอบพระคุณลุงอ้วนมากๆไว้มีโอกาสอยากไปเจอลุงอ้วนสักครั้งจะได้ไปพูดคุยกันอีกฮะลุงอ้วน
ครับ ครับไม่เป็นไรขอบคุณ ครับ ได้ยินดี
น่ารักมากๆครับขอบพระคุณมากครับลุงอ้วนครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับครับไม่เป็นไรครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลุงอ้วนครับ